ปั่นมาได้สักพักหนึ่งนะฮะแล้วก็ประมาณ9 ถึง 10 กิโลตอนนี้เราก็ เที่ยงพอดีก็เลยแวะร้านเซเว่น ไม่ใช่ดิ มาถึงเที่ยงเราก็แวะร้านกาแฟซะหน่อยนะฮะนี่ ร้านกาแฟ มาโกะนะครับ ชื่อร้านว่า มาโกะคอฟฟี่ นะครับก็ดูบรรยากาศชิลๆดี เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรนะฮะ นี่
ร้านแต่งสวย
เอาไปสั่งยังเอาอะไร
แต่ผมสั่งว่า orange ส้มฮะเอ้ย black orange ฮะ
black orange ด้วย
ข้างนอกดูบุหรี่ได้ใช่ป่ะ
ได้ค่ะ
เออผมดูบุหรี่ข้างนอก
เอาสั่งยังเอายัง
สั่งแล้วผมสั่ง
เอาเลยโอเค
เติมมะนาวหน่อยเติมคาเฟอีน
ครับผม
เอาทานเกลือได้อันทานเกลือ
ทางนี้เลยเหรอ ห้องนู้นก็นั่งได้นะคะ
แล้วนี่คือลูกๆอะฮะ
ศิลปินเกาหลีค่ะ
อ๋อ อะไรคนไหนคือมาโกะอะ
ไม่มี
แล้วมาโกะนี่มาได้ยังไงมาโกะ
เป็นชื่อเฉยๆค่ะเป็นหลานแปลว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะแปลว่าหลาน
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะยังไม่ถึงแหลมงอกใช่ป่ะเขาเรียกว่าอะไร
ท่าโสมไหมคะอีกไกลท่าโสมค่ะ
ฮะ ท่าโสมนะฮะก็มาอุดหนุนหน่อยก็แล้วกัน มาโกะตรงที่ท่าโสมนะฮะ
ลูกค้าเป็นไงบ้าง
เรื่อย
เรื่อย
ก็
มันท่องเที่ยวอยู่แล้ว
อากาศร้อนๆแล้วก็
เดือนนี้
นั่งเรื่อยๆก่อนนั่งกินกาแฟอะไรก่อน
ไม่ได้จีนเหรอไม่มาจีนเหรอ
คนจีนแล้วเมื่อวาน
แต่ว่าเมื่อวาน